ลังคาของศาลแต่ละแห่งไม่เหมือนกันนะ
มางานแถลงข่าว
ใช่ค่ะ
บางทีก็มีมังกรมี
ถือศีลกินเจ จังหวัดนครราชสีมา
กวนอิมมีอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
แตกต่างกันไปปฏิมากรรมเห็นไหมฮะ
เริ่มงานวันที่ 21
ของน้องโบนี่ชื่อศาลเจ้าอะไร
ตุลาคมถึง 29 ตุลาคม
หลี่ฮกเหมือนตองค่ะ
ครับทุกศาลเจ้าในจังหวัดนครราชสีมา
มี สัญลักษณ์อะไรโดดเด่น
สัญลักษณ์ขององค์ไม่มีอะไรโดดเด่นค่ะมีแค่องค์ประธานคือเตียนฮู้เหมือนโสย
วันนี้เป็นวันแถลงข่าวที่ชั้น 4 มินิฮอลล์ชั้น 4 เซ็นทรัลโคราชครับ
และสิ่งที่สำคัญของสถาน
เพื่อให้การแสดงอย่างรวบรัดเลย
ค่ะ ค่ะ องค์พระนะคะที่เข้ามาอยู่บนไทเปียในวันนี้นะคะ คือองค์พระเหล่าเอียค่ะ หรือเตียนฮู้หวนโซย
ครับ
ซึ่งความเป็นมาของบริบทสำคัญขององค์พระเหล่าเอีย ที่มีต่อศาลเจ้ากระทู้นะคะหนึ่งในปีนั้นคณะงิ้วที่ทำการแสดงที่กระทู้ได้เกิดมีการเจ็บป่วย โดยไม่ทราบสาเหตุ หัวหน้าคณะงิ้วจึงนึกถึง ได้ว่าอาจเป็นเพราะปีนี้ลืมประกอบพิธีกินผัก อย่างเช่น ที่เคยได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทุกปี ดังนั้นจึงประกอบพิธีกินผักขึ้นในโรงงิ้วนั่นเอง ต่อมาปรากฏว่าการเจ็บป่วยดังกล่าวได้ทุเลาเบาบางและหายเป็นปกติ ในเวลาต่อมาชาวบ้านกระทู้จึงเกิดศรัทธาพิธีกินผักที่คณะงิ้วจัดขึ้น จึงได้เข้าร่วมพิธีกินผักดังกล่าว และได้เพิ่มจำนวนสมาชิกและเป็นปฐมบท องค์ประธานอยู่ในศาลเจ้ากระทู้และเมื่อถึงวันที่ 1ค่ะ ถึงวันที่ 9 เดือน 9 ตามปฏิทินจีน ชาวกระทู้จึงได้ประกอบพิธีกินผักตามแบบอย่างที่คณะงิ้วได้เคยปฏิบัติไว้ครั้งหนึ่งเป็นต้นมา ลักษณะที่การโยกไทเปียตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นการแสดงความ เฮี้ยนศิลป์ขององค์เทพเจ้าที่อยู่บนไทเปีย ในลักษณะตรงนี้ ซึ่ง ใน ขบวนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นการจุดประทัดในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ
ครับ
ใส่กับองค์เทพเจ้าและก็จะมี
เป็นสื่ออย่างโบราณด้วย
น้อง ใช่ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ด้านหน้าด้านในเราสื่อสารมวลชนและกำลังใจขาดไม่ได้เสียงปรบมืออีกครั้งครับอย่าให้ขาดอย่าให้ขาดกระแสแห่งบุญกุศลขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเชิญทุกท่านนั่งลงครับเชิญนะครับ
ไม้ร่วมมือระหว่างภาคราชการภาคเอกชน สื่อมวลชนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชมรมคนไทยเชื้อสายจีน และก็ ศาลเจ้าต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งรวมแล้วประมาณ30กว่าแห่งนะครับและก็ทราบว่ายังมีศาลเจ้าสำคัญของจังหวัดใกล้เคียง พื้นที่จังหวัดนครราชสีมาก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรม ในงาน ถือศีลกินเจที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาในระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 29 ซึ่งมีกำหนดระยะเวลา 9 วันนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจะได้ร่วมกันนะครับ ทำบุญนะครับโดยการถือศีลกินเจแล้วก็ ในระหว่างที่ทำบุญก็จะทำให้สุขภาพร่างกายมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีจิตใจที่ดีงามนะครับก็ถือว่าช่วงในสัปดาห์นั้นเป็นสัปดาห์แห่งบุญกุศลที่ทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจแล้วก็น้อมนำที่จะปฏิบัติตัวปฏิบัติตนนะครับละเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์นะครับก็มา รับประทานจัดขึ้นก็จะมีความพร้อมเพรียงกันนะครับแล้วก็จะทำให้ งานของเรานั้นเป็นงานประเพณีอันสำคัญยิ่งใหญ่นะครับนอกจาก เรื่องของสุข
วันนี้เราก็จะเริ่มพิธีตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม ถึงวันที่ 29 ตุลาคม 9 วัน 9 คืนนะครับ ที่บริเวณ ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีซึ่งทางเทศบาลเองก็ได้อำนวยความสะดวกให้การจัดกิจกรรมนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ในเรื่องของสถานที่ ระบบแสงเสียงต่างๆนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในการที่จะจัดขบวนแห่ของบรรดาศาลเจ้าต่างๆที่แห่รอบเมืองก็เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมา